Å legge seg flat นะนั่นมันเหมือนเป็นแบบคำเปรียบเทียบเป็นคำพังเพยเหรอ ไม่ใช่คำพังเพยแต่เป็นคำที่เปรียบเทียบว่าการที่เรา legge seg flat ถ้าเกิดว่าใช้ที่แปลตรงตัวนั่นก็คือการที่เรานอนหงายราบลงไปใช่ไหมคะ legge seg helt flat นะนอนลงไปนอนราบลงไป แต่ถ้าเราได้ยินคำพูดที่เขาพูดว่า Jeg legger meg flat พร้อมกับยกมือโอเค jeg legger meg flat นั่นแปลว่าสิ่งที่เราทำไปหรือว่าสิ่งที่เราพูดออกไปมันอาจจะผิดใช่ไหมคะมันผิดแล้วก็เราเนี่ยถูกเปิดเผย สิ่งที่เราพูดออกไป สิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยมันถูกเปิดเผยและเราก็ไม่สามารถมีข้อแก้ตัวใด ๆ ได้แล้ว Sorry Beklager, jeg legger meg helt flat นั่นก็คือโอเคไม่มีข้อแก้ตัวใด ๆ แล้ว ไม่เชิงว่ายอมแพ้แต่ก็คือแบบโอเคทำผิดรู้แล้วว่ายอมรับผิดประมาณนี้นะคะ อย่างเช่นเกิดบอกสามีว่าเอ้ยบิลเนี่ยฉันจ่ายแล้วล่ะแต่ปรากฏว่าสามีมาเจอที่หลังว่า เธอบอกว่าบิลเนี่ยเธอจ่ายไปแล้วไม่ใช่หรอ ขอโทษด้วย Sorry jeg legger meg helt flat.